พระมารดาแห่งแผ่นดิน ปิ่นสยาม เทิดพระนามพระจริยา สง่าศรี ศิลปาชีพเสริมสร้างทางชีวี ชาติเปรมปรีป่ารักน้ำ ชุ่มฉ่ำชน สิริโฉม สิริกิติ์ สิริสมัย สิริชัย สิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ผล สิริเลิศ พันปีหลวงของปวงชน สิริมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภูริวิทย์ยาหิรัน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดกาญจนบุรี ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดจันทบุรี